สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องคงแปลกใจนะครับว่าอยู่ๆวันนี้มาเจอกับผม หมอวรงค์นะมาไลฟ์สดกับพี่น้องในช่วงบ่าย ผมได้ตัดสินใจที่จะทำรายการขึ้นมาหนึ่งรายการ ชื่อว่า เอาความจริงออกมา เพราะพี่น้องคงจะเห็นนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมี fake news เยอะมาก มีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารเยอะมาก เพราะเราไทยภักดีจึงอาสาเข้ามาที่จะรวบรวมข้อเท็จจริง และเอาความจริงเหล่านี้มาพูดคุยให้กับพี่น้องได้รับทราบ เราจะมาเจอกับพี่น้องทุกวันจันทร์นะพี่น้องทุกวันจันทร์เวลาประมาณบ่ายโมง ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นผมนะบางครั้งอาจจะเชิญวิทยากรท่านอื่นที่ รับรู้ข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ท่านนั้นมีความเชี่ยวชาญ มาคุยกับพี่น้องในรายการเอาความจริงออกมานะทุกวันจันทร์ตอนบ่ายโมงตรงฮะ วันนี้คงหนีไม่พ้น กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะ ม็อบวันที่ 7 สิงหา เรามาเอาความจริงม็อบวันที่ 7 สิงหา ซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องบางส่วนคงได้เห็นข้อเท็จจริงในโซเชียลมีเดียแล้ว แต่เป็นการตอกย้ำให้เห็นว่าม็อบที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าพี่น้องจำได้ช่วงที่จะเริ่มสู่กระบวนการของม็อบ พี่น้องเห็น บุคคลสำคัญได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Twitter หรือ Facebook เช่น นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพี่น้องลองดูนะครับว่าเขาโพสต์ว่ายังไงครับ ข้อความที่เขาโพสต์ ผมให้ทีมงานเอาข้อความของคุณธนาธรโผล่ขึ้นออกมาก่อนเลยฮะคือผมพูดพี่น้องฟังคร่าวๆนะเขาเขียนว่าการชุมนุมในวันนี้ประชาชนไปด้วยสองมือเปล่าเห็นไหมครับเขา ย้ำนะครับว่าประชาชนไปด้วยสองมือเปล่า มีเพียงความคิดสร้างสรรค์เป็นอาวุธ มีแต่ตำรวจทหารกับเตรียมใช้กำลังเข้าห้ามหัน ใช้กฎหมายปราบปรามอย่างเกินเหตุวันนี้จะไม่มีความรุนแรง เห็นไหมครับวันนี้จะไม่มีความรุนแรงหากเจ้าหน้าที่รัฐตระหนักว่าคนที่คุณประจันหน้าอยู่ไม่ใช่อริราชศัตรูแต่คือประชาชนเจ้าของประเทศ นี่คือสิ่งที่นายธนาธรได้โปรยประเด็น ก่อนที่จะเข้าสู่ม็อบ ย้ำนะครับว่าเขาบอกว่าประชาชนไปด้วยสองมือเปล่าด้วยความคิดที่สร้างสรรค์ แล้วก็พยายามกล่าวหาว่าความรุนแรงจะเกิดขึ้นก็เพราะทางฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจนี่คือสิ่งที่นายธนาธรได้โปรยประเด็นก่อน เข้าสู่กระบวนการของม็อบวันที่ 7 สิงหา ลองดูคนต่อไปครับพี่น้อง คุณปิยบุตรครับพี่น้องก็คงหนีไม่พ้น นี่คือข้อความที่ปิยบุตรได้พูด ปิยบุตรได้พูดว่าไม่ว่าชุมนุมเฉพาะข้อ1ข้อ2หรือชุมนุมเน้นข้อ3ถ้าพี่น้องนึกภาพไม่ออกข้อ1ก็คือให้ท่านนายกประยุทธ์ลาออก ข้อ2แก้ไขรัฐธรรมนูญตามที่พวกเขาต้องการข้อ3ก็คือเขาเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ และเขาก็ย้ำว่า ไม่ว่าจะจัดการชุมนุมโดยกลุ่มใด ไม่ว่าจะใช้วิธีการชุมนุมแบบใด ไม่ว่าบริเวณใด ประเด็นที่เขาต้องการจะย้ำก็คือ รอบนี้ไม่เหลือความชอบธรรมแล้วมุ่งใช้กำลังเข้าปราบปรามรักษาระบอบกินคน คือเขาพยายามจะชี้เลยครับพี่น้อง ไม่ทันอะไรเลยเขาพยายามชี้เลยว่าการชุมนุมเนี่ยจะถูก การใช้กองกำลังเข้าปราบปราม และพยายามโจมตีว่าขณะนี้เราอยู่ภายใต้สังคมของระบอบกินคน ผมเอามาให้พี่น้องได้เห็นแค่2คนซึ่งเป็นบุคคลหลักๆที่กลุ่มผู้ชุมนุมให้ความเคารพนับถือฮะ พี่น้องได้ดูภาพต่อไปแต่ภาพนี้ ข้อความนี้เป็นข้อความของทางเพจ มาชี้แจงเมื่อมีการเผารถตำรวจเกิดขึ้น เราถือว่า หลักของเขาก็คือเขาคิดว่ารถตำรวจมีการ สะสมอาวุธและการเผารถ ที่มีอาวุธถือว่าเป็นการป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ใช้อาวุธคือเขาสร้างความชอบธรรมของตัวเขาเองอันนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีภาพแล้ว ดังนั้น ผมเอาข้อกล่าวหาต่างๆข้อสิ่งต่างๆที่เขาพยายามพูดและพี่น้องเปรียบเทียบกับข้อเท็จจริงฮะ ให้พี่น้องดูภาพช้าๆนะไปเรื่อยๆฮะว่าในม็อบวันที่7สิงหาคมนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะ พี่น้องเห็นไหมครับ มีการ ใช้ระเบิดควัน คือใช้ประทัดหรือใช้มีการเผาเกิดขึ้นในพื้นที่ฮะนี่คือภาพที่เกิดขึ้นนะฮะ พี่น้องดูต่อนะ นี่คือภาพของรถตำรวจที่ถูกเผานะที่มีสื่อถ่ายเอามาลงในโซเชียลมีเดียฮะ พี่น้องเห็นไหมครับนี่ก็คือภาพที่รถตำรวจคันนั้นฮะที่ถูกเผา พี่น้องดูภาพต่อไปนะครับ น้องเห็นไหมครับว่ามีการใช้ คล้ายๆระเบิดควันที่มีการขว้างปาไปใส่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผมที่พยายามย้ำให้กับพี่น้องเห็นนะครับว่า ฝ่ายแกนนำหรือฝ่ายผู้สนับสนุนพยายามโปรยประเด็นพยายามโจมตีว่าม็อบนั้นมาด้วยสองมือเปล่ามาอย่างสงบมาอย่างสันติใช้สติปัญญาในการต่อสู้แต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่พี่น้องดูภาพต่อไปฮะ พี่น้องเห็นไหมครับนี่คือภาพที่คนใช้หนังสติ๊ก ดูภาพแล้วคล้ายๆจะเป็นผู้หญิงนะ แล้วหนังสติ๊กนี่อันตรายนะพี่น้องถ้าถูกยิงเข้าจังๆเพราะว่ากระสุนที่เขาใช้ส่วนใหญ่เป็นกระสุนลูกเหล็กหรือเป็นลูกแก้วฮะ ให้พี่น้องดูภาพต่อไปครับ ดูภาพต่อไปนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นการเฉลิมฉลอง ในตำแหน่งที่มีการเผารถเกิดขึ้นของกลุ่ม ที่ถือธงนะครับพี่น้อง ลองดูภาพต่อไปนะฮะคือผมกำลัง ประมวล ภาพให้เห็น ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศการใช้ความรุนแรงมันขัดแย้งกับสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นธนาธรหรือปิยบุตรได้พูดและเพื่อให้เห็นภาพในภาพรวม ผมจะเอาคลิปที่มีการเผยแพร่มาตอกย้ำให้พี่น้องได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในความจริงของวันที่ 7 สิงหาคมครับผมให้พี่น้องรับชมเป็นคลิปไปเลยนะครับ
อย่าเตะให้น้ำมันราดตัวเลย
ได้เห็นคลิปที่มีการตัดต่อโดยผู้หวังดีได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อตีแผ่ข้อเท็จจริงต่างๆให้พี่น้องได้เห็นว่า กับข้อกล่าวหาที่พยายามอ้างว่าม็อบมาชุมนุมด้วยความสงบใช้สองมือเปล่าใช้สติปัญญานั้นไม่เป็นความจริง งั้นทุกอย่างเป็นการยืนยันว่าม็อบเป็นผู้ใช้ความรุนแรง ทั้งใช้หนังสติ๊กใช้ประทัดใช้ระเบิดไฟ ใช้ระเบิดควันแม้แต่การที่ใช้ขวดใส่น้ำมันขว้างใส่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจงั้นนี่คือความสิ่งที่ยืนยันว่าม็อบไม่ได้มาชุมนุมด้วยความสงบฮะ พี่น้องเชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมานั้น นำไปสู่การได้รับบาดเจ็บสาหัสของเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งนายฮะผมจะขอให้ทางทีมงานเอาภาพทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งนายที่ได้รับบาดเจ็บถูกกระสุนปืน.22ครับพี่น้อง ยิงเข้าที่คอนะฮะ ซึ่งค่อนข้างจะอันตรายพอสมควร ตำรวจท่านนี้ชื่อว่าสิบตำรวจตรีนิตินัยฮะเป็นตำรวจควบคุมฝูงชนฮะถูกลอบ ด้วยอาวุธปืนขนาด.22เข้าที่ลำคอบาดเจ็บสาหัสนะพี่น้องเห็นไหมครับนี่คือภาพนี้ คือท่านนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ชื่อว่าสิบตำรวจตรีนิตินัยฮะถูกลอบยิงเข้าที่ลำคอฮะ ให้พี่น้องดูภาพต่อไปฮะหลังจากนำตำรวจนายนี้ส่งไปที่โรงพยาบาล ได้มีการเอ็กซเรย์ฮะ พี่น้องเห็นภาพนะฮะนี่คือภาพเอ็กซเรย์ที่มีลูกกระสุนติดที่คอฮะ โดยที่มีการถูกลอบยิงซึ่งไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ยิงแต่เป็นการบ่งบอกว่าในการชุมนุมนั้นมีการใช้อาวุธปืนฮะเหตุการณ์เกิดวันที่ 7 สิงหาคมนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นมีการผ่าตัดนะฮะแล้วก็ขอให้พี่น้องรับชม ลูกกระสุนนะฮะ นี่คือภาพลูกกระสุนฮะที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมถึงอยากจะถามผู้สนับสนุน เพราะเห็นหลายท่านพยายามออกมาปกป้องม็อบแม้แต่พวกอาจารย์มหาวิทยาลัยบางคนนี่หรือคือการชุมนุมที่สงบ แต่สิ่งเหล่านี้ชัดเจนนะนั่นคือการชุมนุมที่ใช้ความรุนแรงยั่วยุต้องการให้เกิดสงครามกลางเมือง สิ่งเลวร้ายอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องการเอาความจริงออกมาให้พี่น้องได้เห็น วันนั้นในช่วงแต่เช้าเลยมีการจับรถพยาบาลขึ้นมาฮะผมให้พี่น้องเห็นภาพนี่คือรถพยาบาลครับพี่น้อง ปกติแล้วด้วย logic หรือตรรกะของรถพยาบาลคือเขาเอามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้บาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนฮะใครบาดเจ็บรถพยาบาลเนี่ยเราต้องปล่อยผ่านไป แต่ปรากฏว่าผมก็ต้องชื่นชมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจฮะที่สามารถ ค้นรถพยาบาลคันนี้แล้วเจออะไรฮะซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านคงจะเห็นแล้วนะแต่เราเอาความจริงออกมาตอกย้ำให้พี่น้องได้เห็นนะขอภาพต่อไปเลยครับ พี่น้องเห็นไหมครับภาพที่เกิดขึ้น นี่คือ ผมจะเรียกประทัดยักษ์ก็ได้ฮะ ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธอย่างหนึ่งฮะนี่คือภาพประทัดยักษ์ที่ถูกค้นพบในรถพยาบาลคันนั้นฮะ ขอภาพต่อไปฮะ นี่คือเสบียงกลางหรือ การซ่องสุมอาวุธอย่างที่สะสมเข้าไปในรถพยาบาลคันนี้ ซึ่งผมว่าเป็นการกระทำที่เลวร้ายมากนะเพราะโดยหลักการแล้วเนี่ยรถพยาบาลเราถือว่าโดยหลักสากลของอนุสัญญาเจนีวาเนี่ยเขาจะไม่มายุ่งกับรถพยาบาล แต่คุณเอารถพยาบาลมากระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะเอาภาพต่อมาฮะ พี่น้องเห็นไหมครับอันนี้ก็มีคล้ายๆประทัดยักษ์เนี่ยแล้วก็อันนั้นเป็นวิทยุมือถือ เป็นคล้ายๆวอกกี้ทอกกี้นะฮะ เอาภาพต่อไปครับ นี่คือการค้นของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและพบว่ารถพยาบาลคันนี้ขนอาวุธนะฮะพี่น้อง ไม่ใช่เป็นรถที่ใช้ลำเลียงผู้ป่วย ในช่วงเช้าของการชุมนุมวันที่7สิงหาคมฮะ ขอภาพต่อไปครับ ครับนี่ก็เป็นภาพขอต่อไปเลยครับ ครับพี่น้องครับผมจะเล่าพี่น้องฟังนิดนึงเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเนื่องจากว่าผมไปค้นข้อมูลจากสนธิสัญญาของเจนีวา เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ความจริงวันนั้นน่ะวันที่7สิงหาเนี่ยมีคณะกรรมการ องค์การสิทธิมนุษยชนเข้ามาหลายท่านฮะเพราะผมจำได้ว่ามีการแถลงของกรรมการสิทธิมนุษยชน แล้วมีตัวแทนทูตต่างประเทศผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนพวกนี้เงียบกริบหายไปหมดเลยทำไมท่านไม่มาพูดล่ะ ท่านเข้าไปสังเกตการท่านไม่เห็นกันเหรอฮะแม้แต่ตัวแทนทูตต่างประเทศตัวแทนทูตในยุโรปที่เข้ามาสังเกตการทำไมเงียบไปหมด กรรมการสิทธิมนุษยชนก็เงียบไปหมดยิ่งการที่รถพยาบาลขน อาวุธเนี่ยมันเป็นหลักของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศนะ โดยเฉพาะ อนุสัญญาเจนีวาที่เกี่ยวข้องกับกาชาดเขากำหนดไว้ชัดเจนนะว่าอย่างน้อยผู้บาดเจ็บต้องไม่ถูกทอดทิ้ง ผู้ป่วยต้องได้รับการดูแลผู้เสียชีวิตต้องถูกค้นหาหรือแม้แต่โรงพยาบาลต้องไม่ถูกคุกคามและหัวใจที่ผมต้องการมาพูดก็คือพาหนะเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บต้องได้รับการคุ้มครอง นี่ครับพี่น้อง พาหนะ ที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วยต้องได้รับการคุ้มครอง แต่คนพวกนี้มาทำอะไร มาขนอาวุธนะนี่หรือฮะ ม็อบที่มาชุมนุมด้วยความสงบสันติใช้สองมือเปล่าใช้สติปัญญา ผมได้บอกแล้วว่าไม่ใช่พี่น้องจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องช่วยกันเอาความจริงออกมาตีแผ่ให้สังคมได้ตอกย้ำว่า ม็อบไม่มีความชอบธรรมฮะ และสุดท้ายพี่น้องครับ ในบรรยากาศของการชุมนุมที่อ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย พี่น้องคงจะเห็นนะมันจะมีพฤติกรรมหลากหลายเราแค่เห็นคนที่ออกมาแล้วความน่าเชื่อถือที่จะให้คนเหล่านี้เหรอ มาดูแลประเทศนี้ ผมถามตรงๆจากความสุขของทุกๆท่านเราจะยอมให้คนประเภทนี้เหรอฮะ มาดูแลประเทศไทย ผมให้พี่น้องนะเห็นแม้แต่ท่ามกลางการบรรยากาศของการชุมนุมยังมีการพียาเกิดขึ้น ให้พี่น้องได้เห็นคลิปนี้ฮะเพราะว่าหลายท่านอาจจะไม่ได้เห็นนะ ในระหว่างชุมนุมครับพี่น้องชมเลยครับ
นี่อ นุสาวรีย์ยังไม่เว้นเลยไอ้ นี่มันอนุสาวรีย์นะไอ้โจ้
อนุสาวรีย์ชัย
ไม่เว้นเลยเนี่ย เอาไง
ชาตินะ
โอ้โห มึงไม่เว้นเลยเหรอเนี่ยไอ้มาเป็นตลับทองเลย นี่อนุสาวรีย์ยังไม่เว้นเลยไอ้ นี่มันอนุสาวรีย์นะไอ้โจ้
อนุสาวรีย์ชัย
ไม่เว้นเลยเนี่ย เอาไง
ชาตินะ
ครับพี่น้องคงได้เห็นภาพนี้แล้วนะฮะซึ่งอาจจะมีบางท่านจับภาพนี้ได้แล้วส่งต่อกันมาเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องเอาความจริงมาให้พี่น้องได้เห็นว่าม็อบที่อ้างประชาธิปไตยที่ต้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ในระหว่างชุมนุมนะนอกจาก ใช้ความรุนแรงแล้วยังมีการพียาเกิดขึ้นในพื้นที่ชุมนุมในกรุงเทพมหานครฮะ ถามว่านี่เหรอฮะ ที่เราจะฝากความหวังไว้กับคนเหล่านี้ที่จะมาดูแลประเทศไทย พี่น้องครับนี่คือบทสรุปของความจริงที่พวกเราไทยภักดีเราได้ช่วยกัน ที่จะช่วยเหลือสังคมในการตีแผ่ข้อเท็จจริง ให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าใจ เราจะจัดรายการในรูปแบบนี้อาทิตย์ละ1ครั้งนะทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมงและย้ำกับพี่น้องนะครับว่าสำหรับครั้งนี้เป็นครั้งแรกบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ค่อยราบรื่นต้องขออภัยนะและผมขอตบท้ายนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับโรงพยาบาล สนามที่สนามบินดอนเมืองนะที่อาคารคลังสินค้าที่มีปัญหาเรื่องน้ำรั่วแล้วก็ต้องทำระบบราง น้ำซึ่งขณะนี้เท่าที่ผมเช็คเมื่อเช้านี้ก็มี2วันก่อนที่ผ่านมาเนี่ยมีช่างอาสาของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมากัน 50-60 ชีวิตไปช่วยกันปีนป่ายบนหลังคาไปอุดรูรั่วต่างๆเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็เห็นทางวิศวกรที่ดูแลบอกว่าจำเป็นจะติดระบบรางน้ำ วันนั้นเองผมท่านอาจารย์อานนท์และผู้จัดการโครงการที่ชื่อนุนะแล้วก็หัวหน้าในช่างของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็เลยตัดสินใจร่วมกันเราดำเนินการเลยเราสั่งการให้ทำเลยแล้ววันนั้นเรายังไม่มีเงินฮะเราก็อาศัยประกาศเชิญชวนพี่น้องทุกท่านร่วมกันบริจาคผมเลยขออนุญาตอัปเดตคร่าวๆตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะณขณะนี้เนี่ยยอดเงินบริจาคณตอนนี้เลยนะฮะเป็นเหตุการณ์สดๆนะฮะ ผมแจ้งให้พี่น้องเลยฮะหลังจากที่เราได้มีการคุยเรื่องนี้ย้ำกับพี่น้องนะครับว่าผมจะปิดบัญชีวันที่11นะฮะ11นี้จะปิดบัญชีวันนี้วันที่9อีก2วันเราปิดบัญชีไม่ว่าจะได้เท่าไหร่เราจะเอาเงินก้อนนี้ไปมอบให้กับคุณหมอเหรียญทองนะฮะ มีผมมีอาจารย์อานนท์แล้วก็ทางนายช่างของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะมอบให้กับคุณหมอเหรียญทองในวันที่12นะตอนแรกตั้งใจว่าจะมอบวันที่11ประสานกับทีมงานเข้าไปแล้วเขาบอก12ดีกว่าจะได้ไปเปิดโรงพยาบาลสนามด้วยกัน วันที่12น่าจะประมาณสัก9โมงนะที่จะไปมอบให้กับคุณหมอเหรียญทองก็เลยถือโอกาส เรียนให้กับทุกท่านได้รับทราบณขณะนี้ตัวเลขล่าสุด ตัวเลขขณะนี้นะฮะผมให้พี่น้องได้เห็นนิดหนึ่งนะฮะเป็นตัวเลขสดๆเลยนะฮะ ถ้ากล้องโค้ชได้โค้ชภาพหน่อยก็ได้นะฮะ 1,168,720 บาทนะฮะ ตัวเลขขนาดนี้นะ 1,168,720 บาท เรายังเปิดที่จะ ไหนๆเปิดรับบริจาคแล้วเราจะปิดวันที่11นะฮะแล้ววันที่12จะเอาเงินไปมอบให้คุณหมอเหรียญทองเพื่อ ไปจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการที่สั่งอุปกรณ์ข้าวของมาซ่อมเรื่องน้ำรั่วที่อาคารโรงพยาบาลสนามแห่งที่3เนี่ย แล้วก็ผมเข้าใจว่าถ้ามีเงินเหลือเนี่ยก็คงเป็นแค่ยกให้ทางคุณหมอเหรียญทองและทีมงานในการดูแลประชาชนที่เจ็บป่วยโควิด ในโรงพยาบาลสนามเนี่ยก็เลยถือโอกาสเรียนให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะครับ สำหรับวันนี้ย้ำพี่น้องนะครับเราจะมาเจอกันทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมง ในรายการเอาความจริงออกมา เพื่อตีแผ่ความจริงให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับทราบประเทศต้องอยู่ได้บนหลักของความจริงฮะอย่าปล่อยให้คนชั่วเอาความเท็จมาบิดเบือนและมาทำลายสังคมไทยครับ วันนี้ขออนุญาตลานะครับแล้วเราเจอกันทุกวันจันทร์บ่ายโมงครับสวัสดีครับ